สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวกองทุน K-CHX นะครับ ด้านล่างขวามือนะครับสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าอยากจะให้รีวิวกองทุนนี้นะครับ กองทุนตัว ดัชนีนะครับ กองทุนหุ้นดัชนีนะครับ ก็คือลงทุนในจีนนะครับ หรือตัวย่อก็คือ K-CHX นะครับ K-CHX ด้านล่างนะครับ อยู่ในกองทุนแนะนำของบลจ.กสิกรไทยด้วย นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดละเอียดมากนะครับ บางทีผม ไม่ได้แบบรู้ข้อมูลลึกขนาดนั้นนะครับ เบื้องต้นเรามาดูกราฟกันก่อนนะครับ ในส่วนของกราฟ 3 เดือนนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อวันที่ 18 เนี่ยลงมา 13.85 แล้วก็เมื่อวันที่ 19 เนี่ยเด้งขึ้นมาที่ น่าจะเมื่อวานนะ เมื่อวานเด้งขึ้นมาอยู่ที่ 14.01 นะครับ ราคา อยู่ใน ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นราคาที่ขึ้นไปแนวต้านนะครับ ก็สำหรับใครที่จะซื้อยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ รอยหยักแค่นี้ครับของกราฟเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถซื้อได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ เป็นเพียงการสันนิษฐานส่วนบุคคล แล้วก็ ข้อมูลเนี่ยนะครับ ผมก็จะ อธิบายได้แค่คร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมแนะนำให้เข้ามาดูใน Google นะครับ พิมพ์หาข้อมูลใน Google เพื่อวางแผนนะครับ ว่าน่าสนใจไหมนะครับ อนาคตจะเติบโตไหมนะครับ อยากให้หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้คือกราฟ 3 เดือนนะครับ กราฟ 6 เดือนมันก็จะมีช่วงรอยที่มันตกลงมานะครับ สาเหตุที่ตกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ช่วง 1 ปีนะครับ มันเคยขึ้นไปถึง 18 นะครับ 18 ราคา 18 บาทต่อหน่วยนะครับ ที่มันเคยขึ้นไปถึงนะครับ แล้วก็ลงมาจุดที่ต่ำสุดก็น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ 13.33 นะครับ แล้วก็คงตัวนะครับ ผมว่าน่าจะคงตัวไม่ต่ำไปจากตรงนี้แหละนะครับ ไม่ต่ำไปจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นระดับความเสี่ยงเนี่ยจะเป็นระดับ 6 นะครับ ไม่มีปันผลนะครับ นโยบายกองทุนนะครับ เห็นไหมครับ นโยบายกองทุน กองทุนรวมดัชนีหุ้นจีนที่ลงทุนมีผลตอบแทนตามดัชนีนะครับ ดัชนีก็คือตัวหุ้นนะครับ หุ้นจีนนะครับ ตัวนี้ที่ผมมารีวิวด้วยเนี่ยนะครับ คือสำหรับใครที่สนใจเรื่องของเซ็ต50 ของเซ็ต50เนี่ยนะครับ มันคือของไทยถูกไหมนะครับ แต่ตัวเนี่ยครับ FTSE China A50 เนี่ยนะครับ มันคือกองทุนคล้ายๆกันกับเซ็ต50เลย ก็คือลงทุนในดัชนี ก็คือลงทุนให้มันล้อไปกับดัชนีหุ้น 50 ตัว แรกของจีน จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับเรามาดูในหนังสือชี้ชวนกันหน่อยนะครับ ในหนังสือชี้ชวนนะครับเนี่ยครับ เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนนะครับ ตัว ดัชนีนะครับที่เป็นตัวบริษัทแหละนะครับ50บริษัทแรกนะครับเป็นกองทุนหลักเลยนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะครับในส่วนของกลยุทธ์นะครับมาดูกลยุทธ์นะครับกลยุทธ์เนี่ยเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนต่างประเทศเพียงกองทุนเดียวนะครับมุ่งหวังผลกับการเคลื่อนไหวนะครับเดี๋ยวนะ นี่ครับและกองทุนหลักบริหารโดยนโยบายเชิงรับนะครับการบริหารกองทุนเนี่ยจะมีอยู่2แบบหลักๆนะครับก็คือ passive นะครับก็คือบริหารแบบ passive fund หรือ active fund นะครับ passive fund เนี่ยนะครับจะเป็นบริหารเชิงรับนะครับเดี๋ยวนะ ผลตอบแทนใกล้เคียงกับก็คือมันจะล้อไปกับ อย่างเช่น ถ้าดัชนี50ตัวแรกของหุ้นในจีนนะครับมันขึ้นนะครับกองทุนเนี้ยมันจะลงเหมือนกันเลยนะครับ มันขึ้นกองทุนเนี้ยก็จะขึ้นตามมันลงกองทุนนะก็จะลงตามนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นบริหารแบบactive fund นะครับ active ตรงนี้นะครับ มันจะมี passive เนี่ยครับ passive นะครับถ้าเกิดบริหารแบบ active เนี่ยนะครับมันจะเป็นการบริหารที่ ให้ได้ผลตอบแทนก็คือเชิงรุกครับก็คือให้ได้ผลตอบแทนมากกว่าดัชนี นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับผมก็แนะนำให้เป็น passive นะครับก็คือล้อไปกับดัชนีนะครับหุ้นจีนเลยนะครับ50ตัวเฉลี่ยกันมาเนี่ยครับมันจะมีค่าเฉลี่ยนะครับวิธีการเฉลี่ยนะครับผมก็ เอาคิดง่ายๆนะครับ มี50บริษัทใช่ไหมครับมันก็30บริษัทขึ้นนะครับอีก20บริษัท ราคาตกนะครับขาดทุนอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะมาเฉลี่ยกันแล้วสรุปออกมาว่าทั้ง50เนี่ยสรุปแล้วมีผลดัชนีเนี่ยบวกหรือลบประมาณนี้นะครับถ้ามันบวกนะครับมันบวกเพิ่มขึ้นกองทุนเนี่ยก็จะบวกเพิ่มตามนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดลึกนะครับแนะนำให้พิมพ์ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์ศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อยากรู้ว่า50บริษัทเนี่ยมีบริษัทอะไรบ้างนะครับเราก็คงไม่รู้นะ <laughs> มันอยู่ประเทศจีนนะครับมันอยู่ประเทศจีนนะครับ ก็ การจัดพอร์ตเนี่ยนะครับคือผมก็อยากให้แนะนำอยากให้จัดพอร์ตในต่างประเทศด้วยนะครับก็คือซื้อกองทุนของต่างประเทศด้วยเซ็ต50ก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับเซ็ต50ก็ซื้อได้นะครับแล้วก็ตัวเนี่ยครับ China A50 เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกันเลยนะครับผมว่าตัวนี้น่าซื้อกว่าเซ็ต50ราคาณตอนนี้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจกว่า นะครับเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนระยะการลงทุนเนี่ยก็คือ5ปีนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะถือเนี่ยแนะนำให้ถือยาวๆนะครับกองทุนพวกนี้นะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสค่อนข้างสูง นะครับถึงจะเป็นราคาตกแต่ว่ามันคงตัวแล้วนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะกลับมาบริหารให้มัน ดีขึ้นนะครับอาจเหตุที่ตกเนี่ยนะครับอยู่ที่จีนด้วยใช่ไหมนะครับเหตุที่ตกอาจจะเป็นเรื่องของโควิดอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ดัชนีหุ้นของบริษัทนี่นะครับถ้าโควิดมันมีผลอย่างที่เคยบอกในเซ็ต50นะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทนะครับเรื่องของ ธุรกิจของบริษัทอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันมีการล็อกดาวน์ เคอร์ฟิวอย่างเงี้ยครับมันมีผลกระทบกับบริษัทอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวทำให้กองทุนตกไปด้วยนะครับเพราะกองทุนตัวเนี้ยมันจะล้อกับดัชนี ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรามาดูเรื่องของตัว ที่จำเป็นระดับ6นะครับก็อยู่ที่ เสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูงนะครับสำหรับผมก็ถือว่ากำลังดีนะครับ อะไรอีกนะครับค่าธรรมเนียมเรามาดูค่าธรรมเนียมกันหน่อยนะครับค่าธรรมเนียมนะครับคิดก็คือสูงสุดไม่เกินนะครับซื้อขายค่าธรรมเนียมในการขายนะครับก็คือ 1.5 นะครับในการรับซื้อก็ 1.5 นะครับเก็บจริงตัวขายเนี่ยยกเว้นนะครับส่วนตัว รับซื้อคืนเนี่ยอาจจะมีนิดหน่อยนะครับ 0.15 นะครับแต่ก็ไม่เกิน 1.5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ มีเรื่องของช่วงเวลาเนี่ย สำหรับใครที่จะซื้อนะครับอยากให้มันได้ราคาเลยนะครับก็อย่างเงี้ยครับ เงื่อนไขเรื่องช่วงเวลานะครับก็ ขั้นต่ำ500ผมว่าน่าจะเป็น standard ของบลจ.กสิกรนะครับ500 500นะครับคงเหลือคือ50นะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับ T บวก3วันนะครับแล้วก็ต้องซื้อในวันที่วันทำการแล้วก็ช่วงเวลาก็จะเป็น ไม่เกินบ่าย2นะครับวันทำการ 8:30 ถึงบ่าย2นะครับถ้าซื้อไม่ตรงตามเงื่อนไขมันอาจจะบวกเพิ่มไป 1-2 วันนะครับแล้วก็บวกจาก T 3วันนะครับทำให้เวลาจัดสรรเนี่ยช้ามากนะครับนี่แหละครับเหตุผลนะครับบางทีเนี่ย ตัวละช่วงระยะเวลาเนี่ยครับมันอาจจะช้าตรงนี้นะครับเนี่ยมันมีเนี่ย30 วัน3วันทำการหลังจากทำรายการขายคืนอันนี้ขายคืน ก็จะประมาณนี้แหละไม่เกิน3วันนะครับ แต่ถ้าเกิด ไม่ตรงอาจจะบวกเพิ่มไปอีก1วันนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้คือกองทุนนะครับกองทุนที่อยากจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ พอดีเห็นคนสอบถามเรื่องเซ็ต50สนใจเรื่องหุ้นกองทุนหุ้นต่างประเทศดัชนีต่างประเทศอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นกองทุนที่ทางบลจ.กสิกรเขาแนะนำด้วย นะครับผมก็มองดูแล้วกราฟก็ ดีนะครับ ถึงอาจจะเป็นรอยหยักขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าภาพรวมเนี่ยนะครับถึงจะยังไม่ขึ้นแต่มันก็คงตัวครับไม่น่าจะตกไปเกินกว่าที่มันเคยลงแล้วนะครับอาจจะมีจังหวะลงมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่น่าเกินไปจาก 13.30 แล้วแหละ นะครับไม่น่าเกินไปจากช่วงนี้แหละ นะครับเนี่ยไม่น่าเกินไปจากช่วงนี้นะครับอาจจะมีรอยหยักลงมาในแถวนี้นะครับแล้วก็รอเขาบริหารฟื้นตัวบริษัทนะครับดัชนี50ตัวของในจีนนะครับก็อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นกองทุนที่แนะนำณวันนี้นะครับณวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ